สวัสดีครับ ผมขุนนิลนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงขุนนิล เจอผีนะครับ เหตุการณ์ที่จะผมจะเล่าทั้งหมดเนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เหตุการณ์ที่ผมจะเล่าวันนี้คือเรื่องโรงแรมชั้นสิบเอ็ดนะครับ ก็คือว่าเหตุการณ์ในย้อนไปเจ็ดปีที่แล้วนะครับ ผมได้เข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ ในกรุงเทพมหานครเรานี่แหละนะครับ ก็คือว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงที่อีกวันหนึ่งตอนเช้า ผมมีธุระในเมืองนะครับ จะกลับมาพักที่บ้านมันเดินทางลำบากครับ เดินทางไกลนะครับกลัวจะไม่ทันงานนะครับ ก็เลยพักโรงแรมแถวนั้นไปก่อนนะครับ ผมเช็คอินเข้าโรงแรมเนี่ยก็ช่วงบ่ายๆนะครับ ก็ได้ชั้นสิบเอ็ดห้องเบอร์แปดนะครับที่จำได้นะครับ ชั้นสิบเอ็ดห้องเบอร์แปด เช็คอินเข้าไปก็คือ เหมือนเดิมครับคือเช็คอินเข้าไปปกติ เปิดประตูเข้าไปปั๊บ อย่างแรกที่เจอเลยคือมีไอเย็นออกมาจากห้อง นะครับ ห้องปิดห้องเป็นคนทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมีไอเย็นออกจากห้องนะครับ ผมเลยคิดว่าอ๋อสงสัยแม่บ้านเพิ่งมาทำความสะอาดห้องนะครับเลยเปิดแอร์ทำความสะอาดอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยไม่คิดอะไร นะครับ ก็เสียบไอ้คีย์การ์ดเข้าไปตรงข้างๆแล้วก็เปิดแอร์อาบน้ำอาบท่านะครับ นั่งพักสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็ไปเปิดไอ้ตรง ระเบียงนะครับ ตรงระเบียงเนี่ยจะเป็นประตูกระจกนะครับ แล้วก็มีม่านกั้นไว้นะครับ ก็เปิดม่านเปิดประตูกระจกไปตรงระเบียงข้างนอกนะครับ ไปดูระเบียงข้างนอกดูวิวว่าชั้นสิบเอ็ดเนี่ยค่อนข้างสูงเลยมองดูวิวรอบๆในกรุงเทพนะครับ ก็ มองไม่เป็นไรก็ปกติ แต่ตอนที่จะกลับเข้ามาในห้องนะครับ ตาไปแงะเห็นเข้า ก็คือว่า ระเบียงข้างนอกจะมีคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ข้างล่างคือจะมี กระถางธูป อันเล็กๆเก่าๆอันหนึ่งวางอยู่นะครับ กระถางธูปอันเล็กๆเก่าๆอันหนึ่งวางอยู่ ไม่มีธูปปักนะครับ เป็นกระถางธูปเปล่าๆแต่เหมือนกับมีการมีมีเหมือนรู้สึกมีการใช้งานมาจน นานแล้ว นะครับ มีการใช้งานมานานแล้ว วางอยู่ตรงมุมระเบียงด้านนอกนะครับ ด้วยความที่ผมก็เออสงสัย คงว่าเจ้าที่ หรือเปล่านะครับ คิดคิดว่าเจ้าที่อ่ะก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็แค่เราแค่มานอนคืนเดียว คงไม่น่ามีอะไรนะครับ พอออกจากห้องมาปิดห้องปุ๊บก็ลงไปหากินข้างล่างนะครับ ก็เลยขึ้นมาพักที่ห้องอีกทีก็ประมาณสองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆนะครับ ประมาณสองทุ่มกว่าๆขึ้นมาก็อาบน้ำอาบท่าเปิดทีวีดูเปิดแอร์นอนกินขนมกินอะไรสารพัดตามที่ปกติแล้วนะฮะ ก็ดูไปเรื่อยจนประมาณสักห้าทุ่มนะครับ ผมก็จะปิดไฟนอนแล้ว ปิดไฟนอนนะครับ ลืมบอกไปว่าห้องหนุ่มพักเนี่ยจะเป็นเตียงสองเอ่อเรียกเตียงใหญ่มีสองนอนได้สองคนนะครับมีห้องน้ำอยู่มุมฝั่งนู้นนะครับตรงข้าม ตรงปลายเท้าเนี่ยจะเป็นทีวีนะครับ เป็นตู้ทีวีมีเอ่อมีทีวีมีตู้เย็นแล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับ พอห้องน้ำก็อาบน้ำเสร็จผมก็ปิดห้องน้ำสนิท ปิดไฟนอนแล้วอย่างแรกคือนอนเลย ห้าทุ่มกำลังนอนแล้วครับ เวลาผ่านไปสักพักใหญ่ๆนะครับ เหมือนรู้สึกว่า มีคน นั่งข้างๆผม คือตอนผมนอนผมจะนอนหันข้างอย่างนี้หันข้างเข้าหันหน้าเข้าทางตู้เสื้อผ้านะครับ นอนหันข้างนะครับ แล้วก็อีกข้างนึงคือไม่มีอะไรคือโล่งๆอ่ะที่นอนสองคนนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่ามีคนมานั่งข้างๆเพราะอย่างมันยุบลงไปยุบลงไปนะครับ รู้สึกเลย พอยุบลงไปเนี่ยผมได้ยินเสียง ร้องไห้ ร้องไห้สะอื้น นะครับ ร้องไห้สะอื้นเสียใจ คิดว่าเอาแล้ว วันนี้ โดนแน่ๆนะครับ ร้องไห้สะอื้นปุ๊บ ได้ยินเสียงแก๊ก ตรงเขาเรียกว่าตรงประตูกระจกตรงระเบียงนะฮะประตูกระจกจะเป็น ไอตัวกระจกอะประตูกระจกอะมีตัวเขาเรียก ตัวตัวเปิดตัวปลดล็อกอะ ดังแก๊กเหมือนการปลดล็อก นะครับ ดูที่ผมหันหน้าเข้าเข้าตู้อย่างเงี้ย รู้สึกแล้วว่า หูอะได้ยินทุกอย่าง ไม่หลับแล้วตื่นแล้วตอนตื่นแล้วนอนเลยนะครับ พอได้เสียงแก๊กเนี่ย เลยรวบรวมความกล้าของตัวเองนะครับ เลยหันไปดูอย่างเงี้ย เอ็นไปดูข้างหลังอย่างเงี้ยนะครับ เห็นเป็นผู้หญิง ใส่ชุดนักศึกษานะครับสีขาว กับใส่กระโปรงถึงหัวเข่าไอ้ถึงตาตุ่มฮะกระโปรงพิษปีกีบกีบ ยาวๆคุมๆให้สุ่มไก่อะ ลงไปถึงหัวตาตุ่มเลยนะครับ ผมสั้นประมาณคอตรงนี้ผมอยู่ประมาณนี้นะครับผมไม่ยาวนะครับผมสั้นแค่นี้ ยืน หันหน้าออกทางระเบียง นะครับ แล้วเขาอ่ะค่อยๆเหมือนกับวูบหายเข้าไปตรงผ้าม่านตรงระเบียงฮะวูบออกไปข้างนอก หายไปเงี้ยวูบไปข้างนอกเลย แค่นั้นแหละผมก็เลยกระโดดไปเปิดไฟ เปิดไฟปุ๊บ เปิดไฟเปิดทีวี นะครับ พระเครื่องที่ขอกันโอ้โหปลุกพระเลยนะครับสวดมงสวดมนต์ไป อย่างนั้นก็นอนไม่หลับแล้วนะครับ พอพักหนึ่งอ่ะผมนั่งอยู่กันสักพักหนึ่งเลย ขอไปดูระเบียงหน่อย นะครับ ด้วยการที่ผมเคยเจอพวกสิ่งพวกนี้มาเยอะแล้วแต่ขอไปดูระเบียงหน่อยนะครับ เพราะว่า คนแก่คนเฒ่าบอกว่าอย่าไปแอบดู แอบดูเดี๋ยวจะเห็นนะครับผมก็เลยกระชากผ้าม่านเปิดไปเลยปุ๊บที่ระเบียง ไม่มีอะไร นะครับ เลยเปิดระเบียงไปดูข้างนอก ตอนนั้นประมาณ ตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าๆกับตีสองนะครับที่ผมตื่นมาใช้ความกล้าจาก ช่วงเวลาไม่นานนะฮะเปิดประตูไปดูระเบียงข้างนอกเลยไม่มีอะไร เข้ามาใหม่ปิดประตูรูดม่านปิดนั่งระเบียงเช้าเลยนะครับ เพื่อนผมนัดว่าจะมารับที่โรงแรมเนี่ยหกโมงครึ่งนะครับตีห้าผมลงไปหน้าไอ้ เคาน์เตอร์ข้างล่างแล้วเช็คเอาท์รอแล้วนั่งรอข้างล่างแทนแล้วคือคือแต่ผมไม่ได้นอนเลยนะครับ ก็เลย เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวจะออกมารับนะให้มารอหน้าโรงแรมเลยนะครับ ผมก็ออกเดินถือกระเป๋า ออกมารอหน้าโรงแรมนะครับ ก็เห็นลุงขายลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นไอ้ลูกชิ้นย่างนะฮะธรรมดา ลูกชิ้นนะฮะ ก็เลยไปซื้อกินนะครับลุงก็ถาม เห็นคงเห็นหน้าตาผมว่าไม่ได้นอนหน้าสโลเสเลมากเลย ก็ถาม คุณเมื่อคืนไม่ได้นอนนะครับลุงก็ถามผมอย่างนี้ บอกครับผมเจอผีเมื่อคืน เจอผีชั้นสิบเอ็ด ลุงก็พูดยังไงด้วยครับ อ๋อโดนอีกแล้วเหรอ พูดอย่างนี้ลุงพูดอย่างนี้เลยผมก็ถามว่าอ้าวมีอะไรเหรอครับ ลุงบอกว่าคนพื้นที่แถวเนี้ย ถ้าจะมาพักหรือรู้จักคนแถวเนี้ยเขาจะไม่พักชั้นสิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าชั้นสิบเอ็ดเนี่ย มีผู้หญิงเป็นนักศึกษามากับแฟนสองคนนะครับ มากระโดดตึกตาย ที่ชั้นสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ ข่าวเนี่ยมีข่าวออกนะครับข่าวออกด้วยนะครับ มากระโดดตายชั้นสิบเอ็ด แล้วก็ผู้หญิงนักศึกษาน่ะท้อง ก็คือตายตายทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เหมือนกับมาคุยกับแฟนแล้ว เหมือนกับว่าตกลงกันไม่ได้นะครับ ก็เลยกระโดดตึกตายกระโดดโรงแรมตายชั้นสิบเอ็ดนะครับ ก็มีข่าวออกอยู่นะครับแต่ก็คือข่าวคงไม่ดังมากครับประมาณนี้นะครับ แต่ลุงเขาบอกไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหนนะครับแต่ผม <laughs> ผมรู้แล้วอยู่ห้องไหนนะครับ ก็ วันนั้นมาก็เลยไปทำธุระเสร็จปุ๊บก็เลย แวะวัดนะครับไปทำสังฆทาน ให้กับน้องผู้หญิงคนนั้นนะที่ผมเห็นนะครับก็คือว่า น่าจะเป็น ช่วงเวลาที่เขาฆ่าตัวตายพอดีนะครับเป็นเวลานะครับ ก็ตามกฎที่กฎแห่งกรรมนะครับถ้าเกิดใครฆ่าตัวตายที่ผมที่ผมศึกษามานะคือว่าเขาจะทำซ้ำๆอย่างนั้นอยู่ทุกวัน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 นะครับ ตามเวลาเดิมๆของเขานะครับ คือเหตุการณ์เนี้ยเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มาหลอกแต่คือเขาทำของเขาอยู่แล้วทุกวันทุกวันนะครับ และผมก็เข้าไปอยู่ในช่วงเวลาที่เขาทำพอดีนะครับ ก็เหตุการณ์นี้ก็ ไม่มีอะไรครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ อี พี นี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อี พี ต่อไปนะครับผมจะมาเล่าเรื่องอะไร โปรดติดตามชมกันนะครับก็ขุนนิล เจอผีนะครับจะอัพคลิปทุกวันจันทร์เวลาสี่ทุ่มนะครับ ฝากติดตามช่องขุนนิล แชนแนลด้วยนะครับ ตอน อี พี นี้จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ